ครับผมสวัสดีครับอูสมจิตการช่างนะครับอุปกรณ์การเกษตรมือสองของเราอำเภอค้อวังนะครับที่อยู่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรวันนี้มาที่อำเภอ แม่พริกนะครับจังหวัดลำปางเจ็ดร้อยห้าสิบโลครับจากบ้านมาส่งนี่เลย ภาคเหนือเลยนะครับ จากอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรมาถึงภาคเหนือ นู่นเป็นพม่านะครับนู่น ตรงนู้นเป็นพม่าและภูเขานู่น ติดชายแดนเลย เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเอ้ยใช่พม่าหรือเปล่าเอ้ยขอขออภัยนะครับน่าจะใช่แหละเพราะว่ามันมันมันมาตากจังหวัดตากแล้วเดี๋ยวผมเช็คแผนที่อีกทีนะ นี่นะครับ ไกลแค่ไหนก็มาครับเจ็ดร้อยห้าสิบโลออกจากบ้านตั้งแต่สามทุ่มสองทุ่ม มาถึงก็ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมง สิบโมงนะครับนู่นแดดพระอาทิตย์เปรี้ยงๆเลย นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วกัน เก็บมาฝากกันนะครับจัดส่งทั่วไทย ถือครับโอ้วิวดีมากเลยครับภาคเหนือ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้โรงสีข้าวเครื่องเจาะน้ำนะครับอุปกรณ์เอ่อเครื่องสูบน้ำ เครื่องรถไถเดินตามนะครับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เราจัดส่งทั่วไทยอยู่แล้ว ขอบคุณครับ